สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูบิ๊กอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของระบบสุริยะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ระบบสุริยะเนี่ย นักเรียนรู้จักไหมคะ ถ้าไม่รู้จักนะคะครูนำพาไปรู้จักกันในบทเพลงนะคะ
เฮ้เด็กๆ เธอรู้จักปุ่มดาวเคราะห์ไหม ชาวนาจะร้องเพลงดาวเคราะห์ให้เธอฟัง พวกเราคือดาวเคราะห์ใหญ่และกลม ดูพวกเรามีความสุขในวงโคจร พวกเราคือดาวเคราะห์ใหญ่และกลม ดูพวกเรามีความสุขในวงโคจร ฉันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ฉันคือดาวพุธ ดาวพุธ ฉันสว่างที่สุดบนท้องฟ้า ฉันคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ ฉันคือดาวเคราะห์ของเธอ ดาว ฉันคือโลก โลก ฉันคือดาวเคราะห์สีแดง ฉันคือดาวอังคาร ดาวอังคาร พวกเราคือดาวเคราะห์ใหญ่และกลมดูพวกเรามีความสุขในวงโคจร พวกเราคือดาวเคราะห์ใหญ่และกลม ดูพวกเรามีความสุขในวงโคจร ฉันคือดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด ฉันคือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดี ฉันคือดาวเคราะห์ที่มีวงแหวน ฉันคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ ฉันมี 27 ดวงจันทร์ ฉันคือดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัส ฉันเกิดขึ้นจากแก๊ส ฉันคือดาวเนปจูน ดาวเนปจูน พวกเราคือดาวเคราะห์ใหญ่และกลมดูพวกเรามีความสุขในวงโคจร พวกเราคือดาวเคราะห์ใหญ่และกลม ดูพวกเรามีความสุขในวงโคจร
เป็นไงคะเด็กๆได้ฟังบทเพลงกันไปแล้วนะคะ นักเรียนน่าจะรู้จักเรื่องของระบบสุริยะมากขึ้นนะคะเดี๋ยวครูจะนำพานะคะไปเรียนรู้ในเรื่องของระบบสุริยะกันมากขึ้นนะคะ
รู้จักดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลกันเถอะ ดาวเคราะห์ทั้งหลายจะโคจรรอบดวงอาทิตย์แบบนี้ มาทำความรู้จักดาวเคราะห์แต่ละดวงกันเลย
ดาวอะไรคะ
ดาวพุธคือดาวเคราะห์ดวงในสุดและมีขนาดเล็กที่สุด
ดาวพุธค่ะ ต่อไปค่ะ ดาวอะไรคะ
ดาวศุกร์คือดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง
ไปค่ะดาวที่คุ้นเคยนะคะ
โลกคือดาวเคราะห์ที่มีคนและสัตว์อาศัยอยู่ ดาวอังคารคือดาวเคราะห์ขนาดเล็กเป็นอันดับที่สองในระบบสุริยะ ดาวพฤหัสคือดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ
ค่ะดาวต่อมาค่ะ
ดาวเสาร์คือดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนที่เห็นได้ชัดอยู่รอบตัวและมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองในระบบสุริยะ ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนที่เลือนลางอยู่รอบตัวและมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามในระบบสุริยะ ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ลำดับสุดท้ายในระบบสุริยะ บ๊ายบาย
ค่ะไงคะนักเรียนได้รู้จักระบบสุริยะนะคะมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของระบบสุริยะนะคะ เพราะจริงๆแล้วระบบสุริยะนะคะ ประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์และก็วัตถุอื่นๆนะคะ นักเรียนที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ เช่นมีดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง และดาวบริวารค่ะ โลกเนี่ยเป็นดาวเคราะห์นะคะ ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เท่าไหร่คะลำดับที่3นั่นเองนะคะ ถ้าให้ถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ เราจะเรียก รวมเหล่านี้นะคะว่าระบบดาวเคราะห์นั่นเอง ไงคะวันนี้นักเรียนคะนักเรียนได้จากของเรื่องของระบบสุริยะกันไปแล้วนะคะ นักเรียนน่าจะมีความเข้าใจในเรื่องของระบบสุริยะมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะครูก็ขอจบเรื่องระบบสุริยะไว้เท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะคะ บ๊ายบาย